งานก็ต้องทำเรียนก็ต้องเรียน คลิปก็ต้องตัด ด้วยเหตุผลเหล่านี้นี่แหละครับผมที่ทำให้ผมเนี่ยไม่สามารถทำคลิปออกมาได้ทันตามที่ผมต้องการ หรือว่าผู้ชมร้องขอได้เลย และนั่นแหละครับผมก็ต้องขออภัยไปด้วยแล้วกันนะครับผมที่ผมไม่สามารถทำออกมาได้อย่างเร็วตามที่ผมต้องการ ซึ่งก็อยากจะขอโทษทุกคนจริงๆอะนะ ในวันที่ ห้าสิบถึงห้าสิบสี่ ผมได้ทำการเตรียมของที่โคตรจะจำเป็นสำหรับในการผจญภัยครั้งนี้ เพราะว่านี่คือการผจญภัยครั้งแรกและครั้งเดียวที่ผมเคยคิดที่จะทำ ไม่พูดมากครับผม ผมได้ทำการหยิบ Eye of Ender และโยนขึ้นไปข้างบนฟ้า เพื่อทำการหาตำแหน่งของประตู The End ตาม logic ของ Minecraft เวอร์ชัน Bedrock แล้วเนี่ย หมู่บ้าน Villager เนี่ย ส่วนใหญ่นะ ใต้ล่างของมันเนี่ย มักจะมีประตู The End อยู่เสมอนะครับผม ผมคิดได้ว่าแถวบ้านผมมันก็มีหมู่บ้าน Villager อยู่เหมือนกันนี่หว่า ก็เลยลองไปดูนะครับผม แต่พบว่าเมื่อผมได้ทำการปา Eye of Ender ไปแล้วเนี่ย มันกลับชี้ไปทางอื่นนะครับผมที่ไม่ใช่หมู่บ้านที่เราเคยรู้จักกัน และเมื่อพายเรือไปได้สักพักหนึ่งเนี่ย ผมก็ได้ทำการโยน Eye of Ender อีกครั้งหนึ่งเพื่อทดสอบดูว่าผมเนี่ยได้เลยไปแล้วหรือยัง ซึ่งผมก็รู้สึกว่าถ้าแม่งอยู่ใต้น้ำนะ ผมนี่ไม่เล่นดีกว่าละ จากนั้นเนี่ยผมก็ได้ตามเจ้า Eye of Ender ไปเรื่อยๆนะ ก็ได้มาพบกับแผ่นดินอีกที่นึง จากนั้นเนี่ยผมก็ได้ทำการปีนขึ้นต้นไม้เพื่อทำการโยน Eye of Ender อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าการที่ผมมายืนบนต้นไม้เนี่ยมันทำให้ผมเนี่ยสามารถตามเส้นทางของ Eye of Ender ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ และเมื่อผมได้เดินตามเส้นทางไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยผมก็เห็นว่ามันก็ใกล้จะมืดแล้วนะ ผมก็เลยทำการต่อตัวขึ้นไปบนต้นไม้ เพื่อทำการพักแรมซะก่อน ถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้เอาเตียงมาก็ตามนะ แต่ว่าผมคิดถูกแล้วที่ผมไม่นอนและไม่เอาเตียงมา เพราะว่าถ้าเกิดว่าผมตายขึ้นมาแล้วก็ผมจะต้องเกิดที่ไหนไม่รู้ และอาจจะหาบ้านตัวเองไม่เจอ และอาจจะเป็นการนำไปสู่การเริ่มต้นใหม่ไปเลยก็ได้นะครับ และพอเช้ามาผมก็ได้เริ่มออกเดินทางต่อ และได้พบกับ Ruin Portal และเมื่อเดินมาได้กว่า สองร้อยห้าสิบ กว่าบล็อกเนี่ย ผมก็ทำการโยน Eye of Ender อีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าในครั้งนี้มันแตกนะครับผม ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็แตกไปแล้วหนึ่งครั้ง แต่ว่าผมไม่ได้บอกไปนะ และถัดไปอีก สี่ร้อย กว่าบล็อกเนี่ย ผมก็ได้เข้ามาถึงโซนที่มีหิมะตกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเมื่อผมเห็นเช่นนั้นเนี่ย ผมก็เลยทำการโยน Eye of Ender อีกครั้งหนึ่งเพื่อทำการเช็คตำแหน่ง และมันก็ยังคงให้ผมนั้นตรงไปอยู่เช่นเดิม และได้ผ่านไปอีก สามร้อย กว่าบล็อกเนี่ย ผมก็ได้พบกับหมู่บ้าน Villager นะ และไม่รอช้าเลยเนี่ย ผมได้ทำการโยน Eye of Ender ลงไปในหมู่บ้าน และพบว่าไอประตู The End เนี่ย มันอยู่ใต้หมู่บ้านจริง ๆ ด้วยนะครับผมตามทฤษฎีที่ผมได้ตั้งเอาไว้นั่นเองครับ และเมื่อเราทราบตำแหน่งของประตู The End แล้วเนี่ย มัวรอเลยครับผมขุดลงไปเลยนะครับผมขุดแบบดิ่งๆด้วย และเมื่อผ่านไปได้หนึ่งนาทีเนี่ยเราก็ได้มาถึง Stronghold เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมหรือว่าในนามของ The End นั่นเองนะครับ และเมื่อผมได้ทำการเข้ามาใน Stronghold แล้วเนี่ย ผมก็ได้พบกับห้องสมุดด้วยนะครับผมพบถึง สอง แห่งกันเลยทีเดียว ซึ่งผมก็สันนิษฐานว่าไอ้ Stronghold แห่งนี้เนี่ยแม่งโคตรจะใหญ่เลยนะ ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่จัดว่าดีจัดว่าเด็ดเลยนะครับผม และผมเนี่ยก็ใช้เวลาสำรวจ Stronghold เนี่ยนานมากเลยนะครับผม และผมเนี่ยก็ได้เสียงกับ Silverfish นะครับผม ผมก็เลยเดินตามเสียงมันมานะ แล้วก็ได้พบกับ The End ในที่สุดนะครับผม ซึ่งนี่คือครั้งแรกในชีวิตเลยมั้งเนี่ยที่ผมนั้น สามารถมาถึงประตู The End ได้ผ่านโทรศัพท์เลยนะครับผม ซึ่งเอาจริงๆนะว่าบนคอมเนี่ยผมยังไม่เคยถึง The End ด้วยการแบบเล่นแบบบริสุทธิ์ขnenineนี้เลยนะ นี่คงจะเป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์ของ nenine ซะด้วยซ้ำซึ่งเขาบอกเลยนะครับว่าในอนาคตเนี่ยจะมีการทำ Minecraft ร้อยวันเวอร์ชันผีบนคอมด้วยนะครับผมเล่นแบบธรรมดาเนี่ยมันน่าเบื่อแล้วนะครับ ตกยุคไปแล้วด้วยซ้ำ และที่คุณเห็นอยู่ณตอนนี้เนี่ยมันมี Eye of Ender แปะอยู่แล้ว สาม อัน ซึ่งผมขาดอีกแค่ เก้า อันเนี่ยก็ครบแล้วนะครับผม ซึ่งณตอนนี้เนี่ยเราเหลือ Eye of Ender อีกแค่ เจ็ด อันเพียงเท่านั้นขาดเพียงอีกแค่ สอง อันเนี่ยเราก็จะสามารถเปิดประตู The End ได้แล้ว แต่ว่าหนทางนั้นอีกยาวไกลครับผม ซึ่งนั่นมันไกลมากๆตัดภาพกลับมาที่บ้านเนี่ยผมก็จะขอสรุปการเดินทางทั้งหมดนี้แล้วกันนะว่าเป็นยังไงบ้าง ก็หนึ่งเลยนะครับผมซึ่งเราก็ใช้เวลาเดินทางไปถึง ห้า วันเลยนะ นับตั้งแต่วันที่ ห้าสิบ ที่เริ่มออกเดินทาง และกลับมาถึงบ้านในวันที่ ห้าสิบห้า เพียงในตอนเริ่มต้นเนี่ยผมอาจจะใช้เวลาเดินทางสักนิดนึง แต่ว่าในขากลับเนี่ยผมกลับบ้านได้เร็วกว่าเดิมเพราะว่าจำเส้นทางได้เป็นอย่างดีหลังจากกลับมาแล้วเนี่ยผมก็ยืนงงสักแป๊บนึงแล้วว่าจะกลับมาทำอะไรดี เพราะว่ากลับมาเนี่ยแม่งดูมีภาระโคตรจะเยอะให้ผมที่จะทำเลยนะ ซึ่งอย่างแรกที่ผมคิดได้เนี่ยฟาร์มข้าวผมมันโตมาละก็ได้เวลาเก็บเกี่ยวสักหน่อยนะแล้วก็จะเอาผลผลิตพวกนี้ไปแลกกับ villager ด้วยและผมเนี่ยก็เพิ่งนึกได้ว่าห้อง enchant ของผมเนี่ยยังไม่เสร็จเลยนะ ผมก็เลยเอาหนังสือที่ได้จากการขุดจากห้องสมุดใน Stronghold เนี่ยเอามาต่อเติมในส่วนนี้และจากนั้นเนี่ยผมก็ได้ทำการหยิบขวานมาเพื่อจะทำการถางป่าครั้งใหญ่เลยนะครับผม โดยเฉพาะในรอบนี้เนี่ยผมจะเล็งไปที่ต้นไม้สีขาวหรือ birch นั่นแหละ เดาง่ายๆเลยครับผม ถ้ามีการถางป่าเมื่อไหร่แสดงว่าจะมีการก่อสร้างเกิดขึ้นเมื่อนั้น ใช่ครับผม ผมจะทำการต่อเติมหมู่บ้านของผมต่อขึ้นไปอีก และบริเวณที่ผมกำลังขุดอยู่นี่นะครับผมนั่นก็คือบริเวณสวนด้านข้างของบ้านนะ ก็เพราะว่าผมอยากมีระเบียงนะ ผมไม่เคยมีระเบียง ก็เลยอยากจะสร้างระเบียงขึ้นมา และผมคิดว่ามันน่าจะสวยดีนะ เพราะว่ามันทำให้พื้นที่ดูกว้างแล้วก็ดูสวยมี texture มากยิ่งขึ้น แต่ในความเป็นจริงผมก็โม้ไปงั้นแหละ มันไม่มีอะไรเลยด้วยซ้ำมันก็เป็นแค่คำพูดที่ดูสวยหรู อย่าคิดอะไรมากครับผม ข้ามข้ามมันไปเถอะ เสร็จจากระเบียงแล้วเนี่ยก็มาทำสวนด้านในต่อ ก็ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ซึ่งรายละเอียดเนี่ยผมก็ขอไม่แจ้งไว้ก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าผมเองก็จำไม่ค่อยได้แล้วนะว่ามันสูงเท่าไหร่ แต่ว่าน่าจะสูงประมาณ ห้าบล็อก แล้วก็ยาวประมาณ สิบสี่ สิบห้าบล็อกนั่นแหละ ซึ่งในด้านซ้ายของตัวบ้านเนี่ยผมก็จะเป็นไม้ birch นะ ส่วนฝั่งขวาเนี่ยก็เป็นไม้โอ๊กไปก็คือแบ่งครึ่งไปเลย เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่มักจะนำไม้โอ๊กมาสร้างบ้านซะมากกว่า ผมก็เลยไม่อยากจะลำเอียงนะ ก็เลยแบ่งครึ่งมันซะเลยนะ และในณปัจจุบันนี้เนี่ยผมก็สามารถต่อเติมบ้านหรือสร้างบ้านได้แบบสบายใจ โดยที่ไม่ต้องกลัว monster มาตุยหลังแต่อย่างใดเลย เพราะว่าตอนนี้หมู่บ้านของเราเนี่ยปลอดภัยแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นที่เรียบร้อย ซึ่งมันทำให้การก่อสร้างนั้นเนี่ยเป็นไปได้ด้วยรวดเร็วกว่าเดิมซะอีกนะครับ และในช่วงเช้าของวันที่ ห้าสิบหก บ้านก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย และเมื่อบ้านเสร็จแล้วเนี่ยจะไม่มีผู้อยู่อาศัยเลยหรือไงล่ะ ใช่ มันต้องมีสิครับผม ไม่งั้นเราจะเอาอะไรกินล่ะครับผม ซึ่งและอาชีพที่ผมจะมอบให้กับ villager นี่ก็คืออาชีพบรรณารักษ์นั่นเองครับผม ซึ่งในเมื่อมันตรงข้ามกับห้องสมุดนะ ก็ให้มันทำอาชีพเดียวกันไปเลย และผมขออนุญาตอัปเดตนิดนึงครับผม และผมเนี่ยก็จะขออนุญาตอัปเดตเกี่ยวกับประชากรหมู่บ้านสักนิดนึงนะครับผม ซึ่งอย่างแรกเลยเนี่ยตอนนี้ประชากรหมู่บ้านเนี่ยถ้านับรวมผมไปด้วยเนี่ยก็น่าจะมีประชากรประมาณ สิบ ถึงสิบเอ็ด คนถึงจะได้นะครับผมและอย่างที่สองครับผมตอนนี้เนี่ยเราก็ทำการเพิ่มสมาชิกขึ้นมาอีกสองคนซึ่งโดยการกำหนดอาชีพให้เขาเนี่ยก็คือเป็นบรรณารักษ์นั่นแหละและในตลอดวันที่เหลืออยู่นี่เนี่ยผมต้องการที่จะขยายประชากรให้ถึงยี่สิบคนได้หรือว่าจะเลยไปเยอะๆเลยก็ดีนะและเมื่อเราต้องการให้มีเด็กเกิดใหม่ในหมู่บ้านเนี่ยเราก็ต้องการเพียงแค่สองปัจจัยเท่านั้นนะครับผมนั่นก็คืออาหารและที่นอนนะครับผมซึ่งที่นอนเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดประชากรของหมู่บ้านนะครับผมตามจำนวนเตียงที่เรามีในบริเวณนั้นๆเลยนะครับและเมื่อผ่านไปได้แป๊บเดียวเท่านั้นครับผมก็ได้มีเด็กรุ่นใหม่เกิดขึ้นมาในหมู่บ้านแล้วนะครับผมโอ้โหปั๊มลูกกันไวมากซึ่งณตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องการน้องอีกแค่คนเดียวเท่านั้นเนี่ยก็ครบตามที่เราต้องการแล้วและในช่วงที่ผมกำลังรอเด็กๆโตขึ้นเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะผมก็เลยจะลองปรุงน้ำยาเล่นๆดูสักหน่อยละกันนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมต้องการที่จะปรุงน้ำยา night vision นะครับผมไว้สำหรับในการมองเห็นที่มืดแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยผมดันปรุงผิดนะครับผมดันไปปรุงน้ำยาเพิ่มเลือดซะงั้นแต่ก็ดีเหมือนกันนะครับผมมันก็ทำให้ผมรู้ว่าไอ้แตงโมทองเนี่ยมีประโยชน์ตรงนี้นี่เองนะผมก็ไม่รู้หรอกว่ากินก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้และเอาไปทำอะไรวะซึ่งก็เพิ่งมาทราบตอนนี้นี่แหละว่ามันเอาไว้สำหรับในการทำน้ำยาเพิ่มเลือดนั่นเองและในส่วนของ Night Vision นะครับผมเราก็จะใช้แครอททองเป็นส่วนผสมนะครับผมซึ่งในการ craft เนี่ยก็ง่ายๆนะครับผมเพียงแค่มีแครอทและก็เศษทองอีกเก้าอันนะก็ craft ได้แล้วนะครับผมและในวันต่อมาเลยนะครับผมเมื่อเด็กทั้งสองคนเนี่ยได้โตมากพอที่จะรับอาชีพได้แล้วเนี่ยผมก็เลยทำการจัดหาอาชีพบรรณารักษ์ให้เขานั่นแหละนะครับผมโดยการที่ผมต้องการสมุด enchant ที่ผมต้องการเนี่ยผมแค่ต้องการ mending เท่านั้นนะณตอนนี้นะผมก็เลยนั่งทำการทุบชั้นหนังสือไปเรื่อยๆจนกว่าผมจะได้ตามที่ผมต้องการนั่นแหละและเมื่อผมได้เจอกับ mending แล้วเนี่ยผมก็ไม่ลืมที่ทำการล็อกตัวพ่อค้าไว้เลยนะให้เขาทำการขายอาชีพนี้จนเขาตายไปเลย และส่วนบรรณารักษ์อีกคนหนึ่งเนี่ยเขาก็สามารถที่จะขาย Silk Touch ให้ผมเนี่ยด้วยราคาที่โคตรจะแสนถูกเลยนะเพราะโดยปกติแล้วเนี่ย Silk Touch เนี่ยค่อนข้างจะหายากพอๆกับ Fortune เลยนะครับในวันที่ ห้าสิบแปด ด้วยความที่ผมเกรงว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะมีการก่อสร้างที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะผมก็เลยทำการไปถางหินภูเขาแถวหลังบ้านนั่นแหละก็คือมันจะเป็นภูเขาถ้ำที่ผมเคยลงไปสำรวจถ้ำเมื่อหลาย อี พี ก่อนหน้านี้ซึ่งผมก็ใช้ประโยชน์จากตรงนั้นนั่นแหละครับผมในการฟาร์มหินเพราะว่าหินเนี่ยมันมีโคตรเยอะเลยนะผมก็เลยคิดว่าเป็นการฟาร์มแล้วก็เคลียร์พื้นที่ไปในตัวด้วยแล้วกันนะโดยที่ผมเนี่ยจะใช้เวลาประมาณเลยหนึ่งวันไปเลยนะก็คือเกือบจะไปวันที่หกสิบแล้วล่ะก็น่าจะเป็นช่วงกลางคืนของวันที่ห้าสิบเก้าแล้วค่อยทำการปิดคลิปแล้วกันนะครับผมเองเนี่ยก็คิดไม่ออกนะครับว่าหมู่บ้านของผมเนี่ยมันจะพัฒนาไปไกลมากแค่ไหนในนับจากวันต่อไปนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันจะเลวร้ายหรือว่าจะดีกว่าเดิมนั่นก็เอาเป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันนะครับผมก็คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยและไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ nenine สวัสดีครับ